ท่านนบีมูฮัมหมัดสุลลัลฮวะลาฮิวะสัลลัมถึงบอกว่าอาัคอาฟุอาลาอุมมัตีฉันกลัวและเกินในหมู่อุมมะข,ของฉันเนี่ยฉันกลัวและเกินกลัวที่สุดเลยกลัวอะไรอัลออิมมะตัลมุดิลลีนะก็คือบรรดาผู้รู้บรรดาผู้นำที่นอกจากตัวเองจะหลงแล้วยังพาชาวบ้านเขาหลงไอ้โลกไอ้ควัดเนี่ยมันพูดสักร้อยคำพันคำเนี่ยมันก็ยังไม่มีค่า เท่ากับคนรู้สักคนหนึ่งที่เอาปากมาจ่อไม้นี่เพราะอะไรเพราะคนรู้เวลาพูดเนี่มันมีผลกระทบต่อสังคมเพราะงั้นคนที่รู้คนที่ถูกเรียกว่าครูบาอาจารย์พูดหรือทำอะไรหรือแม้กระทั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละคนที่เป็นครูบาอาจารย์นี่จะต้องระวังพฤติกรรมของตนเองสมมุติว่าในวงที่เขาอ่านบรัรเงยีกันเขาทำมุลหลดกัน ครูดินก็อยู่ในงานในวงนั่นแหละแต่ไม่ทำมันอยู่เฉยไม่ทำอ่ะเขาก็อ่านกันเขาก็โยกกันแต่ครูดินก็อยู่อยู่เฉยอยู่ทำไมล่ะอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ตีแล้วก็ไม่เตือนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเห็นเอา้าครูดินยังไม่ตีเลยเอา้าครูดินยังอยู่ในงานเลยเฮ้ยสสัทยทำได้ไมั้งเพราะงั้นการนิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องของผู้รู้เนะี่ยมันคือการรับรอง ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเวลาที่จะขึ้นเวทีกับใครเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วไอ้สิ่งที่ไม่ตรงกันไม่พูดไม่ชี้แจงนั่นเป็นแปลว่าเป็นการยอมรับใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นการประทับตายอมรับสมมติว่าผมกับอาจารย์อภินอักีดาก็ไม่ตรงกันอิบาดากับไปกันโคนละทางแต่เวลาขึ้นเวทีแล้วเอ้ยคุยไปกันได้เฮ้ยนี่แสดงว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างประทับตารับรองความถูกต้องให้แก่กันถูกทั้งคู่ก็อาจารย์ก็ยังไม่ว่ากันเลยอืมใช่ไหมล่ะเพราะงั้นคุณอินเวลาจะขึ้นเวทีกับใครเนี่ยอย่าขึ้นมั่วซั่วนะมไม่ใช่ใครก็ได้นะเท่ากับเรานี่จะไปการันตีเขานะไปรับรองเขานะแต่ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นไปแล้วแย้งแล้วค้านในสิ่งที่มันไม่ตรงมันไม่ถูกต้องอย่างนั้นเออเอาแต่ก็ไม่รู้เนี่ย ต้องมาอัพคูดินด้วยที่ผมพูดเดี๋ยวจะว่าเจาะจงไปเพราะบางครั้งเนี่ยคนเชิญก็ไม่ได้บอกว่าจะเชิญไปพูดกับใครไม่บอกอ่ะไม่บอกให้ไปดูดูกันเองอ่ะมันเองอ่ะแล้วพอขึ้นไปพอขึ้นไปบนเวทีก็ไม่แจ้งนะนะอะไรถูกอะไรผิดแต่อยู่กันคนละมุมละจากใส่กันแต่พอขึ้นเวทีแล้วเป็นยังไงย่อมย่นหยวนยอมยอมกันได้ก็เนี่ย ถ้าเรายังใส่หน้ากากเข้าหากันอย่างเงี้ยสังคมมันก็ไม่กระจ่างสักทีว่าอะไรมันคือจริงอะไรคือเท็จใช่ไหมล่ะก็ตัวครูก็ยังยอมที่จะให้จริงบนเท็จแล้วก็เท็จบนจริงแล้วชาวบ้านจะทำยังไง